ครับวันนี้ก็จะมาดูช่อง ที่สำหรับ แอปพลิเคชันโทรแอปพลิเคชันที่ใช้ดูทีวีออนไลน์นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น FWHD นะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งแบบ สมัครสมาชิกแล้วเสียตังค์แล้วก็สามารถดูฟรีได้บางช่องนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูว่าช่องดูฟรีเนี่ยมีช่องไหนบ้าง ถ้าเราสนใจก็สมัครสมาชิกแล้วก็ จ่ายค่าบริการแล้วก็ดูช่องทั่วไปได้เลย อันนี้เขาจะมีช่องสำหรับทดลองดูฟรีได้ แล้วก็ดูได้ตลอดแหละครับ แต่เป็นช่องที่แบบว่า ช่องฟรีทีวีช่องอะไรต่างๆนี่ครับ จะไม่ใช่ช่องที่แบบว่าช่องหนังเฉพาะดอง HD อย่างเงี้ย จะลองดูฟรีครับ นี่ครับช่องต่างๆก็จะมีเยอะแยะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นช่องฟรีทีวีมั่งช่องดาวเทียมมั่งทั่วไป ก็เหมือนกับแอปพลิเคชันทั่วไปครับ แต่ตัวนี้จะดีหน่อยตรงจะไม่มีโฆษณามาแทรกนะครับ คือเราจะดูช่องไหนก็กดดูได้เลย
ทางการสหรัฐเตรียมติดตั้งตาข่ายสแตนเลสบริเวณสะพานโกลเด้นเกตของสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
หลังจากสะพาน
ดูช่องของไทยรัฐดูช่อง Workpoint ครับ บางทีอาจจะเกี่ยวกันอาดีขึ้นอยู่กับเน็ตของเรานะครับ ดูช่องอื่นก็ได้ นี่ช่องสำหรับดูหนัง
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกสับสนมึนงง คือ ตกลงคุณจะมั่นกับอึนซอก ลูกของผมจริงๆงั้นเหรอ ใช่ไหมครับ
ได้โปรดอนุญาต
นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองโหลดลงมาเล่นดู
ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ
โอ้ตายแล้วพูดอะไรกันคะเนี่ย
นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
<laughs> พวก